สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดหน่อไม้ซิ่งเด้อค่ะ หน่อไม้ซิ่งนี่ก็เป็นหน่อไม้สดเด้อค่ะ นี่ตัวนี้เป็นหน่อไม้สด หน่อไม้กิมซุงค่ะ ปอกเปลือกออกเรียบร้อย ทีนี้ก็มาผ่า ผ่าเป็นชิ้นบ่ใหญ่ดอกค่ะพี่น้อง เวลาไปต้มก็สุกเร็วค่ะ เวลาไปนึ่งก็สุกเร็วนำค่ะ อันนี้เฮาเฮ็ดไว้กินเอง บ่ต้องเน้นความงามปานใดก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะพาไปต้มหน่อไม้ค่ะ ต้มหน่อไม้ประมาณ 30 นาทีเด้อค่ะ ต้มหน่อไม้ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาหน่อไม้มาใส่ถุงแล้วก็เอามานึ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ พอต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เอามาใส่ถุงค่ะ ระยะเวลาการต้มก็ต้มประมาณ 30 นาทีค่ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดกินเองบ่ต้องเน้นความสวยงามดอกค่ะ อันนี้ก็จะเฮ็ดได้เป็นประมาณสองถุงเลยค่ะ เพราะว่าบ่อยากเอาใส่หลายปานใด เพราะเวลากินถ้าเหลือมากก็เก็บยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เอาใส่ถุงแบบนี้แล้ว ทีนี้ก็เอามาทำสุญญากาศค่ะพี่น้อง สุญญากาศก็คือบ่ให้อากาศเข้าเนาะ พี่ป้าก็ได้น้ำค่ะพี่น้อง น้ำ ทีนี้ก็เอาถุง ระวัง ระวังอย่าให้น้ำเข้าปากถุงนะคะ พอไล่อากาศเรียบร้อยแล้วค่ะ หมุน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  นี่แบบนี้ค่ะ นี่ก็มัดเลย มัดปากถุงให้ดีๆ แบบนี้ค่ะ มัดปากถุงให้ดีๆ แบบนี้ ต่อไปก็เอาถุงมาซ้อนอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ถุงมาซ้อนอีกเทื่อหนึ่ง ปล่อยอากาศออกอีกค่ะ เอาอากาศออกอีก จับไปดีๆ แล้วเอามัดค่ะ เป็นไงบ้าง นี่ค่ะ แพ็คใส่ถุงได้สองถุงแบบนี้แหละค่ะ ทีนี้ก็เอาไปนึ่งอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ เก็บหน่อไม้มาเทื่อละห้าหกหน่อค่ะพี่น้อง บ่ได้เอามาเทื่อละหลาย เพราะว่ามีอยู่สองสามกอค่ะ มีเทื่อละหน่อย เฮาก็เฮ็ดเทื่อละหน่อยเนาะค่ะ ถนอมอาหารเอาไว้กินหน้าแล้งค่ะพี่น้อง จากนั้นก็ปิดฝาไว้เด้อค่ะพี่น้อง ปิดฝาไว้นึ่งประมาณอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ 1 ชั่วโมงผ่านไป ทีนี้เฮาก็เอาไปห้อยเก็บไว้ตามอุณหภูมิปกติได้เลยค่ะ บ่ต้องเอาเข้าตู้เย็นเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เอามาห้อยตะลองตองแตงไว้แบบนี้ล่ะค่ะ เก็บไว้ได้โดนค่ะ เก็บไว้ได้เป็นปีค่ะ